เมนซิคอฟได้ดีเหมือนกัน
และก็ไม่ได้แค่ทำลายจังหวะอย่างเดียวนะครับขาซ้ายหน้าของเมนซิคอฟก็ดูจะมีปัญหาเลยนะครับถือว่าเป็นขาหลัก ที่จะส่งผลให้น้ำหนักของกำปั้นนี่ทรงพลังมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับแผนไทยแผนมันนะครับ
คง ขยับหาจังหวะออก อาวุธอยู่ครับทางด้านเมนซิคอฟเน้นหมัดอยู่แล้วครับ
นี่ครับเริ่มเตะขาแกว่งแล้วนะครับเมนซิคอฟ เต็งหนึ่งหวดไปที่เดิมครับ หวดไปที่เดิมครับโอโดกำปั้นขวาของเมนซิคอฟครับ
แม่ยังไม่ตกใจฮะนี่ฮะมีโต้ด้วยตัดลำตัวครับยังนิ่งอยู่แล้วก็เตะพับในอีกแล้วครับโอ้โหหมัดนี้โอ้ต่อยกันเด็นเลยครับตัดลำตัวอีกทีนึงโต้ซ้ายขึ้นมาครับซ้ายเหมือนกันครับเอาโดนเหมือนกัน
เอาละครับ อย่างนี้สนุกเลยนะครับวัดเต็งหนึ่งวันนี้วางแผนเนียบครับเนี่ยครับขานี่เริ่มแกว่งไปเรื่อยๆแล้วครับขาเริ่มแกว่งไปเรื่อยๆแล้วครับแม่นี่เตะให้รู้จักเลยครับเตะพับในครั้งหนึ่งครับเต็งหนึ่งครับเมนซิคอฟชัก จะมีปัญหาแล้วครับมีปัญหาแล้วครับเอาต่อย 1-2 ครับเมนซิคอฟ